กราบนมัสการ
เจริญพร
หลวงพ่ออุ่นใจ ผมนายสุชาติจริยาฤศักดิ์รองผู้อำนวยการทำงานแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ผมได้พา พนักงานผู้บริหาร เนื่องจากวันนี้วันที่ สิบหก มกราคมตรงกับวันเกิดของฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก เป็นวันที่สิริมงคลต่อฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กเนื่องจาก ในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็พระเจ้าเฟรดริกที่เก้าแห่งประเทศเดนมาร์กได้ทรงมาเปิด ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดแห่งการกำเนิดอาชีพโคนมอาชีพพระราชทาน พวกผมเองก็ ก็ได้มาทำบุญเพื่อถวาย เป็นกุศลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณก่อพวกข้าพเจ้า รวมทั้งเองบุญต่างๆที่เกิดขึ้นเองก็ อยากจะส่งต่อถึงพี่น้องอาชีพการเลี้ยงโคนม ซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานของพระองค์ท่านเนี่ยได้คงอยู่ต่อไป วันนี้เองผมเองก็ได้ให้สำนักงานของเราอีกห้าภาคนะครับได้มีการทำบุญกันที่ที่วัดที่ใกล้ของสำนักงานด้วย จริงๆในการทำบุญวันเกิดฟาร์มผมปกติผมก็จะทำบุญที่ฟาร์มผมแต่ว่าเราเห็นว่า สถานการณ์ไม่เหมาะที่จะนิมนต์พระหรือก็พนักงานมามากมาย ก็เลยเปลี่ยนเป็นว่ามาทำบุญที่วัดถนนโค้งเนื่องจากผมนิมนต์หลวงพ่ออุ่นใจไปที่ฟาร์มอยู่แล้วก็มาหาหลวงพ่อที่วัดดีกว่านะครับเพื่อให้มีการ เว้นระยะห่างแล้วก็เชิญเฉพาะระดับผู้บริหารจริงๆเท่านั้นที่มาร่วมทำบุญร่วมกันนะครับ
ก็ถือว่าดีวันนี้ที่เราได้มาสั่งสมบุญอีกครั้งหนึ่งในองค์กรของเรา เป็นการระลึกนึกถึงมีความกตัญญูกับรอเก้าของเรา ที่ท่านนั้นไม่เคยทิ้งพวกเราตั้งแต่เริ่มต้น แม้กระทั่งชาวบ้านตาสีตาสาที่ไม่มีอะไรจะทำท่านก็หาทางให้มี อาชีพที่มั่นคง จนถึงทุกวันนี้พระอาจารย์ก็อยากจะฝาก จะทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้เราเป็นผึ้งให้ได้อย่าเป็นแมงวัน ถ้าองค์กรไหนมีแต่แมงวันแต่ไม่มีผึ้ง มันก็จะมีแต่ความวุ่นวายไม่มีใครที่อยากจะชอบแมงวัน ก็ถึงบอกว่าถ้าเกิดเราเป็นผึ้งถึงจะมีพิษก็จริง แต่ไม่มีใครรังเกียจผึ้ง แต่แมงวันไม่มีพิษแต่เขารำคาญเช่นเดียวกันกับองค์กรแต่ละองค์กรถ้าเกิดว่า เราทำอย่างไรให้รู้หน้าที่ว่าเรามีหน้าที่อะไร แล้วก็ช่วยเหลือกัน สามัคคีกันไว้ แบ่งปันกันพระอาจารย์ขอฝากพวกเราว่า ธรรมะที่พระพุทธองค์ให้มานั้นค่อนข้างที่ว่าละเอียดอ่อน แต่จริงๆแล้วนั้นเราเอามาใช้ในทุกขณะของการดำเนินชีวิตในแต่ละวันมันก็ จะมีสิ่งที่เราผิดพลาดน้อยลงไปอีก ก็ขอเจริญพร
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พระอาจารย์พินทุมหาปัญโญ พระผู้ดูแลสำนักสงฆ์ถ้ำวัวแดง ได้รับนิมนต์เดินทางออกไปเพียงรูปเดียว เพื่อไปบรรยายธรรมะแบบเรียบง่าย ไม่เน้นการใช้ภาษาที่เข้าใจยาก ให้กับโรงเรียนหรือกลุ่มคนเล็กๆ โดยไม่มีสื่อ เครื่องไม้เครื่องมือ หรือตัวช่วยใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้เนื่องจากการจำกัดในด้านทุนทรัพย์ การเดินทาง พาหนะ และบุคลากร จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีฆราวาสที่ขึ้นไปปฏิบัติธรรมบนถ้ำวัวแดง ได้มองเห็นและมีแนวคิดไปในทางเดียวกัน จึงเกิดความศรัทธาขอเข้ามาร่วมเสริมทัพ โครงการทำดีได้ดีจึงถือกำเนิด จากคนกลุ่มเล็กๆเพียงหกคน นำโดยพระอาจารย์พินทุมหาปัญโญ และศิษย์ฆราวาสอีกห้าคน โดยทุกคนได้ตระหนักถึงความตกต่ำทางด้านคุณธรรม จริยธรรม สามัญสำนึก ความกตัญญูของเด็กเยาวชนและผู้คนในสังคมยุคปัจจุบัน เมื่อโครงการดำเนินไปได้สักระยะหนึ่ง จึงได้รับการยอมรับและบอกต่อจากปากสู่ปาก จึงได้มีแนวร่วมจากหลากหลายอาชีพ เข้ามาขออุทิศตนเป็นอาสาสมัครมากขึ้น ได้ร่วมระดมทั้งกำลังกายกำลังสมองกำลังปัจจัยตามความพร้อมของแต่ละบุคคล ด้วยการตระหนักว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ชื่อของธรรมดีได้ดีจึงก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นรูปธรรม ในอีกสองปี จากพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นณวันนี้โครงการทำดีได้ดี ได้เดินทางมาตลอดหลายปี เพื่อไปให้การอบรมกับโรงเรียนหน่วยงานหรือชุมชน ที่ให้ความสนใจติดต่อเข้ามาโดยไม่มุ่งเน้นถึงค่าใช้จ่ายใดๆ อีกทั้งยังสร้างคุณประโยชน์ให้สาธารณะหลายด้านด้วยกัน โดยอาศัยแรงศรัทธาทั้งกำลังกายกำลังสมองตลอดจนกำลังทรัพย์ จากบรรดาศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์พินทุมหาปัญโญเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันโครงการทำดีได้ดี ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เล็งเห็นความสำคัญ ให้จดทะเบียนก่อตั้งเป็นมูลนิธิทำดีได้ดีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อความยั่งยืนและให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้น และได้ส่งเสริมพัฒนาสังคมหลายด้านมากขึ้น